มีคนแต่ไม่มีของว่ะ
กู ลงไม่โดนบ้านด้วยกู
เฮ้ย เฮ้ย
มันเยอะด้วยบอกให้
ตกใจ
<laughs> ได้คิวคือรู้ว่ากูได้คิวไงรู้ป่ะมันมันกางร่มไม่ทันเว้ยมันตกลงมาน็อกแล้วกูก็เลยซ้ำ
ไม่มีปืนอ่ะ
เฮ้ย
พี่ใหญ่ๆอะ
ไอ้นี่เขาอะไรเขาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยใคร แม่งเอ้ยหาทำเลยไปมาโดนสอยกลางอากาศใครไว้
ปุ้ง
สวยพี่สวย
เอ้า
เฮ้ยใครลงมาตายวะน่ะเฮ้ยอะไรของเขาวะน่ะเขาไม่เขาโดนยิงเขาไม่โดนยิงกันน่ะเมื่อกี้
ตรงนั้นตรงนั้น
มึงระวัง ฝากเลย
โอ้โหฝากไม่ทัน
ไม่ทันพี่เอ้ย
โอ้ยไม่ทัน
<laughs> ต่อหน้าต่อตาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียกใหม่
อ้า
แม่งดึงกระเป๋ากลับเลย
เรียก
Drop it.
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง คำหยาบคาย หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ครับ
halalo.
อุ้ย
เสียงพี่เองอ่ะคุณ
โอ้ตกใจโอ้โห <laughs> แล้วก็ไม่บอกนะว่าแบบว่า
ไม่บอกอ่ะรอให้มาถึงก่อน
<laughs> โอเคโอเค ตัดกัน ก็บอก ผมก็สาโหย่อเลยฐานฐานกว้างเลยเมื่อกี้
โอ้
เตรียมเลย เตรียมโดนโบกเลยเมื่อกี้
มีคนแท็กเรา
เอ้า
ช้า
ไอ้โหลุง
ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
เปลี่ยนปืนอยู่อืม
ใกล้
เดี๋ยวแต่ตอนนี้พี่หาทางขึ้นไม่เจอ
เฮ้ยผมตกผมตก
เฮ้ย
เอ้า
อะไรวะน่ะ
ลงมาช่วยหน่อย
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยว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 ช่วยเองอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผมได้ยินเสียงคน
เกิดอะไรขึ้นวะกดไม่ทันเหรอ
อืมกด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 แล้วมันไม่ไม่เนี่ยมันเหมือนว่าอยู่ใกล้
ลื่นตก
ใกล้ตึกไปหรือเปล่าวะกูไม่รู้กดแล้ว
ก็อาจจะนะ
อ่ะไม่รู้
มันมันไม่นี่ให้กูอะ
ไม่รู้มึงโชคดีนะเนี่ยมา
มีมียู เอ วีผมกด ยู เอ วี
มีคนมีคนนี้
ใกล้พี่ใกล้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 เลยใกล้ใกล้เลย ใกล้เลยอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
นี่เนี่ยหลัง
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ล่วงล่วง
ตายว่ะ
เอ้า แล้วทำไมทำไม
อีกตัวมันมีอีกตัว
คุณคุ้งขยับปะ เฮ้ย มันไม่โอ้ย สองตัวนี่หว่า
เดี๋ยวแอบแป๊บฮึบ
โหเล่นอย่างอ่อนเลยผมตอนเนี้ย
โอ้ตายว่ะ โอ้โหลาก่อยเลย
โดนมันยิงไอ้นี่ใส่
ต่างคน ต่างคนต่างสู้โอ้โห
เหลือมึงคนเดียวแล้วคุง
โอเคได้เดี๋ยวตามไปเออไม่ใช่เดี๋ยวพึ่งพึ่งผมได้ครับไม่ห่วงโอ้โหปืนชอบด้วย
นี่ เข้ากลางเลยโอ้ยปืนชอบปืนชอบ
เอ้ย อะไรวะ <laughs> อ้า
โอ้
มีคนมีคน
ลงมาแล้ววะ ก็มาดิครับมีคนก็มาดิครับ
โห มีคนแต่ไม่มีของว่ะ
กู ลงไม่โดนบ้านด้วยกู
เฮ้ย เฮ้ย
มันเยอะด้วยบอกให้
ตกใจ
<laughs> ได้คิวได้คิวได้คิว
ไอ้ โอ้
ได้คิวได้คิว ทุกคน คือรู้ว่ากูได้คิวไงรู้ป่ะรู้ว่ากูได้คิวไงรู้ป่ะใครเห็นบ้าง
ไม่มีปืนอ่ะ
เออ
ไม่เห็น
มันมันกางร่มไม่ทันเว้ยมันตกลงมาน็อกแล้วกูก็เลยซ้ำ
โอ้
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะจริงๆขึ้นไปเดี๋ยวโอ้โหหลับอย่างไวนะครับตอนนี้
โอ้โห แม่งนัดเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงอุ้ย
จะไม่ค่อยได้
ฮัลโหลเกมมิ่งอ่ะเรียบร้อย
โอ้โอ้ โอ้
โอเคมาดีเกิลมาดีเกิล
บูมโอ้โหสุดยอดว่ะ โอ้ย
เอ้ย
ไม่น่ามา live stream เลยแบบอายขับอายขายที่หน้าเขาชิบหายเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับเราจะหายขี้หน้าไปด้วยกันนะครับ
ไม่มีลงไม่มีเลงอะเอาเดยิงสด
อุ้ยต่อยเหรออุ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ต่อยมันดิ
โอ้ย
ยมันลูกกระสุนจะ
ไอ้คุงมัน
มึงยิงโดนมันแล้วอ่ะมึงก็ต่อยมันชนะดิ
ลูกกระสุนจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้ มันจะใส่เสร็จแล้ว
มึงกดต่อยมันมึงก็ชนะแล้ว มึงยิงโดนมันก่อนน่ะเริ่มมันเหลือครึ่งเดียวอ่ะ
เออกูรู้แต่เมื่อกี้คือจะใส่ได้แล้วไงลูกกระสุนนะอีกนิดเดียวอ่ะ
ไอ้เอ้ย
โอเคครับก็ไม่เป็นไรไม่มีคนดูหรอกไม่ต้องห่วงหรือมีเปล่าวะ
พันเดอร์ไหมพันเดอร์สักตาไหมจะได้เล่นบ่อยๆหน่อยเฮีย
อ่า
อ่ะลองบ้างลองบ้างอ่ะ This is Plunder มันต้องบอกวิธีเล่นทุกครั้งเลยเหรอใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่เข้าครั้งแรก
อ๋อ แล้วบูมเคยเล่นปะ
ไม่เคย
โอเคพี่ไก่อ่ะพี่ไก่ไม่มีใช่ปะ
ไม่มีอะไรวะ
มันบอกวิธีเล่นไหม
บอกดิเคยเล่นอยู่ทีม
อ๋อ
แต่นี่มันเหมือนว่ามันทีมไงมันก็ต้องรอทีมอยู่ดีอะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค เออหน้ามันอยู่นะก็ feel เหมือน deathmatch แต่ปะแต่ว่ามีเป้าหมายหน่อยไม่ใช่เป้าหมายเป็น kill เป้าหมายเก็บตังค์
เนี่ยนี่คือส่งเงินเอาเงินปุ๊บไปส่งแล้วตายจะจะไม่เสียเงิน เท่าที่ส่งไป
อ๋อแปลว่าอะไรวะ plunder
Plunder คือเหมือนขโมยอ่ะขโมยเงินขโมยทองอะ
อืม Player with the most cash are marked อือหือ Find supply box complete contract kill enemy to steal โอเคโอเค
มันให้เลือกมันให้เลือก loadout ลงไปได้เลยอันเนี่ยเท่าที่จำได้นะ
อืม นี่เราเริ่มมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราเรายังไม่มีผลงานเลยเลยเนี่ย
ยังไม่ได้คิวเลยด้วยซ้ำเลย
เออ
เอ้ยผมได้แล้วผมผมได้สองตาแล้วนี่
มึงถ้ามึง
ผมผม
ถ้ามึงจะนับเป็นคิวแล้วกันนะคุง
<laughs>
เฮ้ยผมได้หนึ่งน็อก
ได้น็อกเหมือนกันอะ
ผมอะน็อกไม่ได้เลยแต่ผมมาฆ่าได้สอง <laughs> คือไม่ได้น็อกเลยอะซ้ำอย่างเดียวอะ
ไปลงไหน
นี่วะนี่วะ กลางแมปเลย
โอเค โอเค
<laughs>
มันมันเทเลยว่ะมันไม่ได้วิเคราะห์อ่ะ เอาไปไปปึ๊บ
เอามัน station เนี่ย ที วี station
แข่งกันเนี่ยใครได้คิวมากกว่ากัน เกาะแตกอ้าเรียบร้อยครับหลับแล้ว อืม
หายแล้วกู
เออตายนะครับหลับ
เอาแล้วกูมันไปลงนั้นนะ
อืม
โดนยิงครับ
อากาศเหรอ
ไม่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  ยิงบวกกันอยู่มันอยู่บนข้างบนผมอยู่ข้างล่างอะ
ไม่หมายถึงว่าทำไมเป็นลงตรงนั้น
ก็มันผมบอกแล้วผมกะระยะยังไม่ค่อยเก่งไงเกมเนี้ย
นี่ไงเป็นไงล่ะคิวแรกมาว่ะ ล้มอยู่ข้างบนเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โหล้มเหมือนกันว่ะ
ข้างล่าง
มันอยู่อย่างงี้อยู่ที่พี่เลยบูม
ผมตายแล้ว
โอ้ยยังจะกระดึบหนีไปอีกอุ้ย
เราไม่เก็บเงินเก็บตังค์เลย
โอ้ ยอุตส่าห์น็อกได้แม่งเอ้ย โอ้ยเซ็งว่ะ
อุ้ย มาข้างหลังอีกแล้วโดนยิงจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยข้างหลังนู่นนู่นนู่น อุ้ยอุ้ยปืนลั่นปึ๊บโอ้โห
รุ่นไหนวะ
นู่นนู่นนู่นเดี๋ยว mark ให้ อุ้ยนู่น
เดี๋ยวผมลงมาชั้นล่างแล้ว
โอ้
ไหนวะคุง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตาหนาดน่ะพี่หันไปอ่ะพี่เออนั่นแหละตึกนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผม mark ผิดขอโทษโทษ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่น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 เห็นปะ
อ่าอ่าเอ้ย ไม่เห็นว่าคุง
มันอยู่ตรงนั้นแหละ นู่นไง ปุ๊บไม่โดน
มุมนี้ไม่เห็นอะ
อืม มีคนเอา munition box มาเต็มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยโอ้โหแม่นมากพี่สุดยอด
ดาว
แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปหาที่เอาเงินไปไอ้นี่แล้วพี่เรามีสองแสนแล้วพี่พี่ดูเงินผมดิเราต้องเอาไปนี่แล้ว
นู่นน่ะมันมีหมูอ่ะมันต้องเอาไปที่หมูอ่ะอุ้ย
ไหนอะไหนอะตัวไหนอุ้ย
คุ้งคุ้ง
มาดึบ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 มา
โอ้ยน่าจะตึกไกลๆทางนู้นอ่ะ อือหือ
อุ้ย นู่นฝั่งนู้น มาลายตังอยู่ตังยาวผมตังยาวผมไอ้ตรงหมูอะ
คุณเก็บตังค์กัน
อ่ะ
ไปไหมล่ะรอพี่ไก่เกิดก่อนไหมล่ะ
ไปไปเจอหมูเลย
หมูไหนวะ ไหนคือหมูวะ
มันต้องหมูเหลืองหรือหมูเขียว
นี่ไง หมูไหนอะ
เอาหมูที่ใกล้ที่สุดอะหมูเหลืองหมูเหลืองไปหมูเหลืองก็ได้ไป
ไปเลยไปเลย
เหลืองหรือเขียววะ
เหลืองเหลืองไปเหลืองไปอันนั้นอ่ะ
ไปด้วยไปด้วยกันไปด้วยกันให้หมด
เฮ้ยมีมี เห็นปะเห็นยังเห็นแล้วใช่ปะ
เจ็บมาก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 ๆเลย
มันแตกแล้วก็แตกแล้ว นี่นะพี่ขึ้นนะ
ไปแล้วผมซ้อนอยู่ <laughs> แกบอกกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมซ้อนนี้เหมือนวางใจได้
เฮ้ย
มันยังไม่ได้ใช่ไหมพี่คือมันต้องรอมันมาลองมารอมาก่อนใช่ไหม
รอมาแล้วก็เอาตังเอาตังเก็บอะ
อ๋อสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองคือคนกำลังใช้
คุ้งคุ้งมันตื่นแล้วคุ้ง เฮ้ยมีข้างบนอีกคุ้ง
ข้างบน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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
หาอยู่หาอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ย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 คุณมาช่วยหน่อยคุณมาช่วยเร็ว
โอ้ย
คุณมีตังค์อยู่สามแสนห้าไอ้คุณ
ไหนวะ เออกำลังขึ้นไป ทันปะวะ
ปลอดภัยกูปลอดภัยกูปลอดภัย
มีคนลงที่ตึกนะ
เออกำลังไปแล้วตอนบุ้มกัน
ลงจากชั้นล่างใช่ไหม
เฮ้ยข้างบนเปล่า
มันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ตาย มีปะวะ ไม่น่ามีนะ
นี่
ข้างบนไม่มีว่ะมันหายไปแล้วอะ
ก็มีอีกอะ เดี๋ยวเรียกยังไงในหมูอะ
เข้าเข้าไปตรงข้างล่างแท่นแท่นหอแล้วก็กด F
ไอ้กดแล้วกดแล้วไปเพื่อนกลับเครื่องบนกลับเครื่องบน
โดดลงมาเหรอ
โอ้ยเชี่ยดูตังกูสองแสนห้า
ลงแล้วปะ
เอาแล้วเนี่ย
เฮ้ยโดนยิง
อุ้ย
ส่งไปส่งไปค่ะส่งไปแล้วส่งไปแล้วส่งแล้ว
อ๋อ อ๋อเดือบอย่างเดียว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงโอ้ยไม่รู้แต่น็อกอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อเรียบร้อยหลับไปแล้ว
เป็นไรตังค์ที่ใส่หมดแล้ว
ส่งไปแล้วส่งไปแล้วส่งเอาตังค์คืนไปหมดแล้ว
ทำอะไรครับตังค์ผมเก้าหมื่นครับ
มี halalo เนี่ยไม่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 ได้เอาไม่ได้ส่งคืนไปอ่ะ
ฮัลโหลหนีก่อนเลย
ฮัลโหลหนีอะไรฮัลโหลหลับไปดิ
ลงล่างบุไอ้คุง
โอเคไป
อุ้ยไอ้เหี้ยกูกระโดดพลาดโอ้ย
อะไรวะน่ะข้างล่างไหนเอา เฮ้ย
โดดตกตึก โอ้กู
ไม่เป็นไรครับผม ตามเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเราละกูกู
ตังหายเป็นแสนเลย
กูกูเองกูเอง
เดี๋ยวผมบุกเองผมบุกเองไอ้คงไปช่วย
เดี๋ยวกูฝากเงินไหมพันแสนหนึ่งเอาไง
ฝากก่อนเลยถ้าฝาก
ถ้าฝากได้ฝากเลยแต่ว่ามันจะฝากไม่ได้ดิ
ฝากได้ฝากเลย
จริงเหรอมันส้มอยู่เหรอ
อยู่ข้างบนเนี่ยตึกเนี่ยเดี๋ยวกูกำลังขึ้นตึกอยู่ ถ้ากูชนะก็ชนะเลยอะ ถ้าแพ้ก็มันก็ไม่น่าจะฝากได้อะ ข้างบนตายหมดแล้วข้างบนตายหมดแล้ว
ไปละฝากละ
ฝากเอ้ย
โอ
คนละตึกคนละตึก
้
ฝากละเรียบร้อย
เอ่อ
ครูมึงเห็นกูไหม
เห็นแล้วไม่กูกูเห็นกูเห็นเหยื่อกูอยู่เด้อ
ไม่มึงมามึงเดี๋ยวกูจะลงไปตายแล้วมึงมาเก็บตังกู
ไปฝากตังค์นะ
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ
ไอ้ครูมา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 กูจะกระโดดลงไปตายแล้วมึงมาเก็บตังกู เห็นกูใช่ไหมกูจะลงไปตายแล้ว
เฮ้ย เห็นเห็น
เฮ้ยไม่ตายว่ะอะไรวะ
ไม่ตาย
ไม่ตายได้ไงวะ
ชุบแม่งนี่แหละชุบแม่งนี่แหละชุบแม่งนี่แหละ
เว้ย
ไปเพื่อนต่อ
ตรงนู้นมีเกาะเกาะเหลือไหมที่มึงฆ่าไปเมื่อกี้
เออไม่มีคนเลยอะลองไปดูก็ได้พอดีเมื่อกี้ลงมาลงมาหาเลยฆ่าแต่ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ได้ นั่นแหละไอ้ตัวตรงที่มึงฆ่ามีเกาะไหมกูถามอ่ะ
ไม่น่ามีนะหรือมีแล้วกูไม่ได้เก็บมีไหม
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
ดูมันดูมันไม่น่าเป็นเลยอ่ะเดี๋ยวกูฆ่าได้เมื่อกี้
ไม่มี
<laughs> คือกูยิงแบบว่าประมาณสามครั้งแล้วมันยังไม่หันกลับมาเลยอะ เรียบร้อยอันดับหก
อ๋อ
อยู่หกว่ะ
อันดับหกนี่แย่หรือไม่แย่
โหยดีแล้วใช่ไหมดีแล้วใช่ไหม
ไปดู ไม่ต้องเจ็ดแสนนะเว้ย
สักพักมีหกทีมทำไงอะ
เลิกเล่นไอ้เหี้ยเราไม่เหมาะกับเกมนี้อะไรอย่างนั้นนะ
<laughs>
ผมว่าวิธีเล่นอ่ะเราต้องคุมตึกสูง
ถ้ามันตึกสูงเมื่อกี้ได้นะไอ้ตึกตึกตรงไอ้นั่นน่ะตึกตรงหมูอ่ะ
คุมตึกสูงที่อยู่ใกล้ๆหมูให้ที่สุดอ่ะ แล้วคุมให้ได้แล้วก็ดูคนที่มันลงมา
แผนที่มันบอกเลยไหมว่าหมูอยู่ไหนงั้นลงไปทางนั้นเลยไป
บอกน่าจะบอกมั้ง
เพราะว่ามันนั่น
กูเพิ่งเล่นเมื่อกี้ตาแรกเหมือนกันในคงกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มันได้ มันได้ปืนมาเลยนี่ใช่ปะ
ไม่ไม่ตอนตอนตอนเริ่มมันไม่บอก
อ๋อไม่บอก
มันจะบอกตอนแบบ
ก็หาตึกก่อนก็ได้เราก็ลงตึกไปเลย
เริ่มเริ่มประจำเนี่ย
หรือไง
แต่มันก็อยู่ใกล้ๆที่ซื้อของอ่ะอยู่ใกล้ๆที่ซื้อของอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ก็ฟาร์ม ฟาร์มในตึกก่อนก็ได้อะ
เราไปไหนอ่ะ
พี่ว่าหาตึกสูงอ่ะเนี่ยมันตึกนั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแม่งดูตึกไม่เป็นดีกว่าเห็นตึกไหมตึกใกล้สุดเลยสูงสุดเนี่ย
เออ
เอาไหม
ไป
กดคลิกกดเดี๋ยวพี่
มัน ไม่ใช่อันนี้เนี้ยเนี้ยเนี้ยตึกเนี้ย
โดด อ่าอ่าไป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 
โอ้ยอย่างงี้เราโดดช้าเนี่ย
ก็นั่นเลยผมมีคนลงแล้วว่ะ ไอ้คุ้งไปไหนกันอะ
อะไรเนี่ยผมมากับไอ้บูมเนี่ย
อ๋อเออว่ะ โทษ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 
โอ้ยิงอย่างนั้นเลยเหรอ ผมก็ลอยติ้ว
โอ้ย
เนี่ยผมก็ลงผมลงตึกสูงแล้วเนี่ย
เหมือนกันอยู่อยู่ด้วยกันหมดเนี่ย
สูงไปเปล่าวะพี่
นู้นนู้นตึกนู้นมี
<laughs> แล้วส่งไปอีกเหรอ
ไม่ สูงอย่างงี้ไม่ได้ยิงใครเลยอะ
เฮ้ยเจอละ
มีมีตึกนั้นแหละตรงนั้น
อยู่ไกลเกินไปอะ
ไอ้ยไม่โดน
โอ้ยโดน เกาะแตก
พอแตกมันจะขึ้นสีเขียวนะเว้ยแตกจริงเปล่า
ไม่รู้เป็นลูกชุดเกาะ
เขียวหรือฟ้าไม่ให้สีฟ้าตรงนั้น
แตกไหมหรือไม่แตก
จะเป็นเออสีฟ้า
มีอีก แตกหนึ่ง โอ้โหติดตึก
พี่เอา snipe มาผมไม่ได้เอา snipe มาพี่ผมต้องลงไปเอาของลงไปหาของก่อนละ
เห็นปะเห็นตึกปะ หรือไง
เราต้องหาของก่อนอ่ะเราต้องมีของก่อนอ่ะมีตังค์มีอะไรก่อนอ่ะ
อืมลงไปบู๊
อ่า
จริงแล้วครับแคมป์ตรงนี้ก็
กันมาละ
เออว่ะ
ไม่ไม่มีประโยชน์นะพี่เพราะมันไม่มีไม่มีหมูอ่ะ
ใช่
แล้วหมูบอกมีหมูยัง
หมูมันเกิดยัง หมูยังไม่เกิด
นี่เรานี่เราลงใกล้ร้านที่ซื้อของกันนะเว้ยเห็นปะ
เออ
โยนคุง
ตรงนั้นมี
โยน munition box
เอ่ออยู่ไหนวะ
X กด X กด X กด X กด
โอ้ยโดนยิง
X กด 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 X
X
เอ้ยเล่นเป็นไม่ได้เกมไอ้เหี้ยอ๋อ รู้สึกเหมือนไม่ดีเป็นตาที่แล้วเลย
<laughs> หรือเรามีกลยุทธ์มากเกินไปวะ
ไปพี่ไป
อุ้ย โอ้ตกใจ
ไปแถวลิขสิทธิ์ดีกว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคนแถวแถวลิขสิทธิ์อ่ะ
ไปไป
โอ้โหปิดประตูด้วยต่อหน้าต่อตา
<laughs>
แล้วโดน damage ได้โดนไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ยอมให้ใครเข้าอ่ะ
ผมเรียกนะผมเรียก deposit นะ
เอาเลยพี่ไม่มีตังค์ที่ตัว
เอาเงินไป deposit ก่อน
สองหมื่นเอาวะฝากก็ฝากไว้อ่ะอ่ะ
ฝากตังค์ฝากตังค์
ฝากก็ฝากวะสองหมื่นโอ้
น็อกน็อกน็อก
โอ้โดนละ พี่ไม่รู้ว่าข้างหลังเปล่าข้างหลังพี่เปล่า
อุ้ยตังค์บานเลยบูม
ไอพี่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยใครยิงวะ โอ้คุ้ง
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวโอ้โห ทั้งบนเพราะบนตึกเว้ยอย่างเงี้ย
ตรงไหนตรงไหน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผม self revive ได้ผม
มันมาจากน่าจะประมาณสอง W อ่ะ
self revive ได้ผม self revive ได้
ล้ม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 
บูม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 
หลัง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 
ไหนวะ
เงินเยอะเงินเยอะ โอ้ที่หนึ่งแม่งไปเยอะแล้วว่ะ
คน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 
แตกสีแดงสีเงินสีเงินสีเงินต่อแตก
บูมข้างหลัง
นี่เหรอ
บูม
โอ้โหตรงไหนวะเนี่ย
ตรงที่พี่น็อกเมื่อกี้เนี้ย
แบบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สามตัว
ผมแม่งซ้ายขวาหน้าหลังเลยปะวะ
แตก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 
ที่เห็นน่าจะสามตัวนะ
เดี๋ยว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 
ยิงกันเยอะด้วยอ๋อ
หุ้ยหลังอืม อืมเรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อย
มีตังต้องแสนห้า
หลับเลย หลับเลยอย่างงี้
เฮ้ย
พี่ใหญ่
ไอ้นี่เขาอะไรเขาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยใคร <laughs> ใครโดนวะ ใคร กูรีบลงแล้วกูไม่กลาง กูไม่เล็งแล้ว แม่งเอ้ยหาทำเลยไปมาโดนสอยกลางอากาศใครไว้บูมอ่ะ
ใช่ผมผมใส่คนอื่น
ไม่พี่ยิงเองอะ
อ้าวเหรอ เอาพี่เหรอ เออ
โอ้โคตรเท่เลยว่ะ
หลุดแน่เลยอย่างงี้ไม่เรียบร้อยหลุดนะครับ
แบบ
หมุนติ้ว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 
เฮ้ยเราอาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้เนี่ย
หึ
เราอาจจะนำอยู่ก็ได้นะ
เอ้ยขาดผมจะขาดผมจะเป็นที่หนึ่งได้ไงพี่
ไม่พี่ไม่มีทาง
อ๋อไม่แน่เพราะมันไม่มันไม่ขึ้นอันดับหนึ่งไง
ค่ะ ไม่มีมึงดีแล้วไอ้เหี้ย
มันมันไม่ขึ้นว่าอันดับหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหโอ้โหเยอะ
ใช่ปะวะ
โอ้โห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 สี่คนหนึ่งศพ สองสองศพสองศพ เติมเลือดก่อนเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
เนตลัชเชอร์
อุ้ยลูกกระสุนหมดอือหือ ชิบหายแล้วเหลือแต่หมัด โอ้ยยังไงโอ้ อึ๊บโดดต่อยต่อยต่อยโอ้โหไม่ได้ อืมเรียบร้อยโอ้ยังไม่จบกันอีกเหรอผมจบแล้วเนี่ย
เราออดไง
โอ้ mission complete เลยวะ
เฮ้ย
เป็นไง
ชนะดิ
ได้ที่เท่าไหร่
ชนะเหรอชนะเหรอ
เอ้
กูบอกแล้วไม่ต้องมีมึงหรอกไอ้เหี้ยเล่นสองคนดีกว่า
ย เอ้ยจริงก็ไม่มีผลเปล่าวะ ไม่ถึงกูอยู่มันก็ไม่มีผลเปล่าวะกูมาทำให้ทีมแย่ลงได้ไงวะฮะ
เป็นไง กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ตานี้มันไม่เกี่ยวเปล่าวะ
ไปพี่ไก่เรากดสองคนเนี่ยไป
อะไรวะ
โอ้ โอ้ที่หนึ่งเฉย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอาขยะมาก่อนไหมพี่มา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 ขยะมานี่มาขยะ
โอ้ รู้สึกท้อเลยว่ะ
อินไว้ขยะทูปาร์ตี้
ไม่ ไม่แต่ถ้าแบบเนี้ยถึงกูมีกูอยู่ก็ไม่เกี่ยวเปล่าวะ
เดี๋ยวดิคุณอาจจะเอาตังค์ไปแล้วก็โดนยิงตายไง
อ๋อผมยังไม่ได้เอาตังค์เลยด้วยซ้ำผมแทบไม่ได้ตังค์เลยนะผมเล่นเนี่ยฮะ
อืม
วิ่งเก็บก็ใช่ไงก็วิ่งเก็บตังค์แล้วไปโดนยิงตายวิ่งเก็บตังค์แล้วโดนยิงตายอยู่ไง
ผมแม่ง อ๋อแบบไปแจกเขาโอเคโอเค
ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา battle royale ไม่มาเล่น Plunder ดีกว่า
เออ
โอ้ย
แล้วมันหลุดพอดีอีกนะชีวิต
ที่จริงเมื่อกี้นี้ชนะเราก็ควรเลิกกันนะพี่จริง
<laughs>
<laughs> จบสวยเหรอ
ๆเออไปดีกว่านะ
อะไรวะ
เออ
โอ้
โอ้ไม่มี
ย
ตอนนี้ก็หลุดไปอีกสักทีนะตาฮะวงนะ
น่าจะเป็นไปได้
อืม อย่างนี้แหละเฮียคอมกากาก เนี่ยพอเอาคนคอมกากออกไปปุ๊บคอมเราก็ดีไงไม่มีคนไม่ต้องมาดึงมันฮะพี่เห็นไหม
ต้องแผ่นต้องแผ่นเดิมปะต้องแผ่นเดิมปะ
อืมก็ลงไปสักพักหนึ่งแล้วมึงก็ออกไป
แผน เออหลุดหลุดเออ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้มันใช่แผนเหรอวะ
เฮ้ยมีคนลงบูม เฮ้ยมันเลยมันเลยมันเลย บูมข้างหลังหนึ่ง บูม
สวยพี่สวย
เอ้า
เฮ้ยใครลงมาตายวะน่ะเฮ้ยอะไรของเขาวะน่ะเขาไม่เขาโดนยิงเขาไม่โดนยิงกันน่ะเมื่อกี้
เฮ้ยผมช่วยยิงอยู่ไง
เอ่อ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคกลับมาไม่ทันเชียว เรายึดแล้วเรายึดแล้ว
เออ เฮ้ยมีคน เอ้า
เฮ้ยอะไรวะนะอุ้ย
แม่งยิงจากบนฮอเหรอวะ แม่นขนาดนั้นเลยวะ อรันพงษ์ช่วยหน่อยครับ
ช่วยอยู่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโดนช่วยยิง นั่นแหละผมโดนสอยด้วยนะ
นี่ทำไมผมล่วงบ่อยจังวะแมตช์เนี้ย
ยิงฮอดิยิงฮอดิโค้ง
อะไรช่วยพี่ไก่อยู่ใจเย็น
หมดกระสุนมันโดดลงมันโดดลงบูม เอาโดดมา
ฆ่า
เอ้า
อย่างนี้
มันดิ
อุ้ย
ตายดิ
ตายป่ะบูมไม่โดนเหรอ
ตาย
ไม่ละเทคคอตกเมื่อกี้
บูมบูมมาเอามาเอากระสุนเอาบูมไปไหนวะ
ลงไปข้างล่างลงข้างล่าง
เฮ้ยลอยกลางอากาศ ขอแล้วกัน
ไหนวะ
เฮ้ยได้ว่ะ ได้ได้แต่มันล่วงไปแล้วอะเหมือนเหมือนไม่ออนเลยว่ะพี่มันไม่โยกหลบเลยอะเมื่อกี้
โอ้ย โดน
มี
ผมรอด้วยเดี๋ยวเข้าเข้าพร้อมกัน
เนี่ย
เฮ้ยตกตึก โอ้ มันมันไม่ไอ้นี่วะ
อุ้ยโอ้โหเป็นฝูงเลย น็อกหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมดหมดหมดสามตัว
ข้างในข้างในเก็บแล้วใช่ไหม
หมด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 แล้วหมดแล้วฆ่าหมดแล้วเรากลับมาที่เดิมเลยเนี่ยพี่ที่ที่เราชนะเมื่อกี้เลยอ่ะ
โอเค
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิคุงมันไม่รู้
อ๋อ
<laughs>
แต่มันเป็นลางให้พี่เดี๋ยวไอ้ไอ้คุงมาเราแพ้ฮะ
โอเคเดี๋ยวผมกดออกเลยครับเดี๋ยวจะดู
top five แล้วพี่เราอยู่ top five แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกเอ้าค้างชิบหายแล้ว
พี่เพิ่งค้างตอนนี้ตังค์เยอะตังค์เยอะ
ไม่นะ
เราอยู่ที่สี่แล้วอยู่ที่สี่แล้วอยู่ที่สี่แล้ว
ฝักไป
ไม่ต้องมายิงกูหรอก ยิงกูก็ไม่มีตังค์ให้
<laughs> เฮ้ยเขาอะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
นั่นน่ะบุ้งข้างล่างอ่ะข้างล่างมี
อุ้ยโดดลงไปพอดี
ผม โดดลงไปพอดีเลย
แม่งเอ้ยจบ
เอ้ามานี่ทำไมเนี่ย
Mission Complete อะไรวะ
เฮ้ยพี่ไก่ตายแล้วเราอาจจะไม่ชนะวะ
<laughs> ไม่แน่ไม่รู้อ่ะ
มันไม่เขียนอันดับให้ว่ะ
ดูดิ ดูดิคือแบบสามตาแล้วอะ
สุดตามเมื่อกี้คุณชนะหรือเปล่าครับเนี่ย
คิดว่าน่าจะไม่วะ
เหรอ
น่าจะภายในตาแรกมันบอกอันดับเราตาสองตาสามมันไม่บอกอันดับเราวะ
อืม ไม่บอก complete ด้วยนะ
ถ้าว่าอยู่ว่าตาแรกแม่งแค่ห้าแสนเองไม่น่าจะชนะได้ <laughs> เราก็ทำให้คุงสรุเสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียใจไปฟรี
<laughs> ไม่เสียใจกูอึ้งมากกว่าแบบว่าเฮ้ยเกี่ยวเฮี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยคำหยาบไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่เอาอ่ะเอาเป็น airport แล้วกันไปไปหาไวรัสหน่อย
ไกลเออโอ้โห
ๆจะโดนไหม
ไม่โดนอ่ะ
เอ้าพี่ไก่โอ้
แหม
ไก่เนี่ยสุดยอดนักล้มเลยอะ
ขอถ่ายนะขอถ่ายหน่อยขอถ่ายคน
นักลมโห
เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง พี่ไปหาหลังแล้วหลังพี่หลังพี่
โอ้ย
ไหนวะ
เอาก่อนบูมตรงนู้นนี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยนี่นี่มีอีกมีอีก
ตายจะไม่มีตังค์ให้
โอ้
ญี่ปุ่นชื่อญี่ปุ่นชื่อญี่ปุ่น
ไม่มีตังค์ให้เสีย
ยิงมันดิ
ลูกสนอยู่
หันไปสู้หันไปสู้หันไปสู้
เออชักลูกสนอยู่
ทำไมตึกนี้มันเดือดจังวะ
หรือไม่ก็หันมาหรือไม่ก็มากลับมาช่วยกูสองอย่าง
ตายแล้วตายอุ้ยโดนแฟดโอ้โอ้ไฟไฟไฟโอ้ โอ้โห โอ้ยโอ้ยเซ็ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้มาอันนั้น บุไอ้คุงตรงนั้นอ่ะ คุงช่วยป่ะ
ยับซ้ำอยู่ไม่เป็นไร
ไปพี่มามามา
ไม่ ไม่หมายถึงช่วยพี่ไหม
อ๋อโทษโทษเดี๋ยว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 
ไม่ต้องแล้วไอ้บูมมาแล้ว
ทิ้งเพื่อนในคง
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยมีคนขับมามีคนขับมา ขับออกไปแล้ว ไม่รู้ผมฝากก่อนละ
โอ้ยไม่ลงมาทีวะ
ฝากก่อนฝากก่อน ไปแล้ว ไม่รู้ครับผมต้อง
สวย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 
ต้องชนะพี่ไก่ครับ
ค่าที่
โอ้โห
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันที่มันขับมา
อืม
สวยสวยสวยเอาเงินไปฝากอีกฝากต่อฝากต่อ
กำลังไป
มันมีคนทางนู้นนะ
มันล้มแต่ว่ามันมี self self revive ไง
อันดับสี่ก็สูงอยู่อะ
โอ้ที่สี่ว่ะ
ไม่รู้ว่าผมรอดูอยู่อะว่าสกอร์เป็นไงตอนเนี้ย
เราไม่ไปฝัง <laughs>
<laughs> ไม่ใช่แม็กออกมาแย่งกับพี่ไก่นึกแบบ
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อผมคิวเยอะดูคิวผม
อ๋อไม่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 เรียงชื่อ อ๋อแต่ว่าเงินอ๋อเซ็งเป็ดเลยวะ
อ้าวผมผมแผนก support นะ
ผมก็แพ้อยู่ดีว่ะอย่างเงี้ย
ผม support ครับ
<laughs> เอ้ยแพ้อยู่ดี อะไรวะ
ไปไปไปอีกตาอีกตา
อ่ะได้มามามาเคเคเริ่มเริ่มเริ่มพอได้แล้วเห็นว่าเริ่มมีประโยชน์แล้วตอนนี้
ไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอน
มีปะวะ
<laughs>
เหมือนจะมีนะครับ
โอ้พี่ไก่ตังค์พี่จะน้อยกว่านั้นอีกถ้าพี่ไม่ได้เงินจาก loot box เมื่อกี้เนี่ยที่ผมที่ผมลืมเก็บอะ
เออใช่ แสนห้าไงตรงนั้นอ่ะ
พี่ top team mark เรา
อืม
top team เมื่อกี้
จริงเหรอ
เฮ้ยเราขึ้นที่หนึ่งอยู่เนี่ย
ตามมาตามมาเราโดน
ก็ดูก็ดูก็ดูเงินผมดิครับ
mark เราโดน mark เราโดน mark
ดูเงินผมดิครับดูเงินผมดิครับดูเงินผมดิครับ
ไม่ดูอ่ะ
ดูเถอะครับแต่น่าจะเยอะกว่า
ผมดู map อยู่ครับผมผมต้องรีบวิ่ง
อยู่ในแถวๆเนี้ยใกล้ๆนั้นอะ
โอ้สลันพงษ์คุณแอบอย่างเดียวเลยดูดิมึงให้กูเป็นตัวล่อ
จบโอ้โห
เราเสียไปหก
โอ้ไอ้โบแม็กเดิน
ไม่
เออว่ะหกหมื่นเออ
แบบเงินร่วงอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เพราะเราเป็น top สามไง
อ๋อ โอ้ยข้างบนข้างบนพี่ข้างบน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 ด้านซ้ายซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
วะ
นั่นน่ะข้างบนเดี๋ยวละ น็อก
โอ้ยโอ้ย ทางซ้ายที่เดิมคุงมันกำลังขึ้น
มาอีกมาอีกมาอีกตัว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 
น็อกน็อกน็อก
โอ้ยพี่ล้ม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 ผมล้มผมล้ม
บูมบูมกำลังไปแป๊บนึง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันเยอะกันเยอะกันหมดเยอะ
เอาเลยป่ะ โอ้ยโอ้ยโดนยิงบูม
อุ้ยโดนยิงโอ้โหเฮ
บูมบูมถอยมานี่ก่อน้
ยฝากไม่ได้ว่ะฝากไม่ได้ฝากไม่ได้แม่งรออยู่
บูมวิ่ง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 
สวยพี่สวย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 โอ้ตรงนี้มันโกลาหลเกินไปอ่ะ
โอ้ยเฮียฝากไม่ได้นิดเดียวเอง
มันเยอะอยู่อะตรงเนี้ย
นั่นนั่นนั่นมาช่วยแล้วคงมาช่วยแล้ว
เออ มันอยู่นู้นอ่ะเมื่อกี้มีตรงนู้นตัวตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วเอาไงเรียกใหม่เหรอ
เรียกใหม่เรียกใหม่แล้วเดี๋ยว
เรียกใหม่อ่ะ
โอเคไปละ
สโมกเดี๋ยวเรียกแล้วแอบเรียกแล้วแอบ
เรียกแล้วเรียกแล้ว มายังลงยัง
เอาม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 า โอ้ยโดน
ตายไม่เป็นไรตายไม่เป็นไรแต่ขอได้พิเศษก่อนเออดีมากดีมากดีมาก
เรียบร้อยเรียบร้อย ฮึบ
เฮ้ยโดนโดนโดน
ตรงไหนตรงไหนพี่
ไม่รู้ว่ะ
ตึกตึกอาตึกฝั่งเนี้ย
มองไม่ทัน่ เอาบนตึกเลยอ่ะ
ฝั่งนี้ตึกฝั่งนี้ ตอนนี้เราบวกได้แล้วมั้งไม่มีไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
ไปไป บวกบวกบวกดิบวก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 ไปคงกูตามมึงอยู่กูตามมึงอยู่
ออกไปยังวะไปแล้วอีก
ตายหนึ่ง
สวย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 มีอีกไหม
ไม่ไม่น่ามีไม่รู้ไม่รู้
อะไรป้าหรือล้ม
ตายเลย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 เนี่ยหมอบอยู่เนี่ย
ดาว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  ข้างบนดาว
เฮ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่ง
สวยคงสวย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 กูมองไม่เห็นเลยเฮีย
ธรรมดาผมโหด
สุดท้ายไปแล้วได้สุดท้ายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
สวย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 
ยิงไม่ทัน
เยอะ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตังเราฝากหมดแล้วตังเราฝากหมดแล้ว
เฮ้ยที่สองแล้วว่ะ
เราไปที่สองแล้วว่ะ
เอ้าที่สองเหรอ
เอาหนาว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  ที่หนึ่งแปดแสนอ่ะ ส่งเงินส่งเงิน
บูระวัง ฝากเลย
โอ้โหฝากไม่ทัน
ไม่ทันพี่เอ้ย
โอ้ยไม่ทัน
<laughs> ต่อหน้าต่อตา
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียกใหม่เรียกใหม่เรียกใหม่
แม่ง ดึงกระเป๋ากลับเลย
เรียกใหม่ละเรียกใหม่ละ
โอ้ ที่สามแล้วไม่ดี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 
โอ้
ท่านี้ไม่มีใครเลยอ่ะมีแต่เราอะ
<laughs>
ไม่มีใครเลยอ่ะ เอาไงวะ
นี่ตังตังเจอสองหมื่นสองหมื่นทันวะ
ไปเร็วเร็วพี่เร็ว ไปเรียกกันไปเร็ว
ไม่ได้แล้วมีคนได้ที่หนึ่งไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ ดีสุดในทุกตาเปล่าวะ
แต่เราเอาเราพยายามเข้าที่สองไปพยายามเข้าที่สองพยายามเข้าที่สอง
โคตรซวยเลยว่ะมาเลือกตรงเนี้ยส่งเงินแบบปลอดภัยเลยอะไม่มีอะไรขัดขวางเลยอะแต่แบบว่า
<laughs>
<laughs> ก็ไม่ได้เพิ่มแล้วอะได้เพิ่มแบบยิบย่อยอะ
ที่หกเฉย
โอ้โหเละเลย
เฮ้ยอะไรวะโอ้โห
โอ้ยังดีดอ่ะ
ไหลเลย ไหลเลยไหลเลย
ที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่ดีๆที่สองชุบที่หก
เออ
ไหลเลยโอ
มันดีดขนาดนั้นวะ
ไป
เคอย่างน้อยต้องไม่แพ้พี่ไก่แล้ววะ
สามนาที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 
<laughs> ใช่ไหมพี่ตอนเนี้ยต้องเป็นศึกพี่กับผมแล้วแหละ
อะไรวะ
หมดเวลาที่สามนะครับ
โห
ที่สาม
ยกำลังจะได้เงินพอดีเลย
top three top three
ดีขึ้นดีขึ้น
โอเค ก็ โอเคต้องเล่นโหมดนี้แล้วแหละทุกคน
ต้องเล่นโหมดนี้
<laughs> เออแบบว่ามันค่อยแบบว่า อันนั้นมันหนักอันนั้นมันต้องรอสักพักอะเพราะว่า
เราเล่นโหมดนี้เพราะว่าเราตายกันเปลืองไง
<laughs> เฮ้
เอ้ยอะไรวะ
ยทำไมวะ เพราะอะไรวะฮะ มันเป็นโรคอะไรเนี่ยฮะ
มันเรียงตามไม่นี่เปล่าเรียงชื่อเปล่า
มันไม่มันเรียงมันเรียงคิวอะคิวผมก็น้อยกว่าแต่เงินผมเยอะกว่าไงโอเคครับก็แพ้ทุกตานะครับ <laughs> แพ้ทุกตาแพ้ทุกทางโอเค
โอ้
ทาง
ย
ทางหัวแม่มนะครับโอเค
อ๋อ
ไป
<laughs>
พอยักย้ายใช่ไหมครับเฮ้บ๊ายบายครับยักย้าย จี จี ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม halalo กันด้วยนะครับ